ในวันนี้ครับวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับศึกษากาฬสินธุ์ได้เข้าตรวจ ผลการดำเนินงานของผู้รับการประเมินทั้ง เก้า ท่านที่ได้จัดขออนุญาตแนะนำ ผู้รับการประเมินทั้ง
ก็ได้รับมอบหมายจากท่านผู้การนะครับ ท่านผู้ในหลักเกณฑ์ก็จะเป็นหลักเกณฑ์ว่า ตำแหน่งดังกล่าวนี้จะต้อง กลับไปเลยใช่ไหม ปีเดียวเลยนะ และส่วนที่สองคือเรื่องของการสนองนโยบายใช่ไหมสนองนโยบายกระทรวงหรือ
สงฆ์ว่า ให้ดำเนินการอย่างไร ครับ ลำดับต่อไปนะครับ ผม นายสมคิดประทุมวันใส่ ต่อคณะกรรมการ ตามกรอบการประเมินที่การจังหวัดมหาสารคามนะครับตำแหน่งปัจจุบันเรียนและกลุ่ม การบริหาร ทั่วไปนะครับ ในที่นี้
สุดท้ายนะสักครู่นี่อย่างเช่นสมคิดพูดถึงเรื่องของรางวัลคุณากรให้เกี่ยวกับรองแค่รองนะ โอเคอ่า
ครับ
โอเค
ขอเรียนคณะกรรมการนะครับ ประเมินสัมฤทธิผลนะครับ การปฏิบัติหน้าที่นะครับตำแหน่งรองผู้อำนวยการ นะครับปัจจุบันนะครับตำแหน่ง รองผู้อำนวยการสถานศึกษานะครับโรงเรียนกมลาไสยนะครับนะครับแล้วก็มีการสรุป
ก็เรียนเชิญท่านคณะกรรมการได้ชมวิทยาของท่านนิตยาสมุน
ศึกษากาฬสินธุ์
มาร่วมกันแล้วเราหาแนวทางในการแก้ปัญหานี่คือของวิชาการที่มีส่วนในการร่วมแล้วก็การนิเทศคุณครูครูที่ปรึกษาครูที่ปรึกษา
คณะแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับกับผมนายบดินทร์ ผาตองกูลนะครับ ผู้เข้ารับการประเมินสัมฤทธิผลในการปฏิบัติงานหน้าที่ในตำแหน่งรองผู้อำนวยการครับ
ได้รับหน้าที่รับผิดชอบเป็นรองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานวิชาการค่ะ ในส่วนของดิฉันค่ะปฏิบัติงานมา แปด เดือนนะคะ ในส่วนของงานบริหารงาน
สมชายชาวพานิช ท่านผู้อำนวยการเอกรักษ์แสนปังและท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับกระผมนายเอกรักษ์พิลานะครับ รองผู้อำนวยการโรงเรียนเมืองกาฬสินธุ์นะครับ วันนี้จะ
นำพาองค์กรนะคะ พัฒนา ระบบให้ มีมีความถูกต้องครบถ้วน
ตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุกูลนารี วิทยาฐานะรองผู้อำนวยการชำนาญพิเศษค่ะ ประวัติการศึกษาค่ะ การบริหารวิชาการนะคะ ด้วยอนุกูลนารีนะคะ ใช้โมเดลในการบริหารก็คือ
และจะเรียนผมเองนะสมชายสมนิต ท่านผู้มีเกียรติที่มาเป็นกองเชียร์ ท่านผู้เข้าร่วมการประเมิน
ต้องมีที่มาที่ไปมีคำตอบ ฉะนั้น ในฐานะที่เป็นรองเรายกขึ้นมาแบบนี้แล้วก็โอเคมองเห็นว่าเขามีวิสัยทัศน์แล้วก็มีแนวคิดมีเวทีจะทำนิเทศร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่แบบนั้นการออกนิเทศร้อยเปอร์เซ็นต์
และหวังว่าโอกาสหน้า เราคงได้รับ โอกาสดีๆอย่างนี้ อีกเช่นเคยนะครับ โอกาสนี้ ผมขอเชิญชวน ผู้รับการรางวัลทุกท่านนะครับได้ปรบมือเพื่อเป็นการแสดงความขอบคุณคณะกรรมการทั้งสี่ท่านเชิญชวนครับ